ตะวันฉาย ทาเครุ หัวใจเกินร้อย ร่างกายติดลบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk About One Championship ครับ ถือว่าวันนี้มาพูดคุยกันแบบสบายๆครับสำหรับประเด็นที่น่าสนใจเรื่องของตะวันฉายและก็ทาเครุครับก็ถือว่าสำหรับศึกใหญ่ที่จบลงไปครับสำหรับศึก ONE 172 ที่ประเทศญี่ปุ่น ถึงแม้ว่าไฟจะจบลงไปหมดแล้วนะครับ แต่เรื่องของกลิ่นไอ และก็เรื่องของประเด็นดราม่าต่างๆครับ ที่แฟนมวยนั้นสามารถหยิบยื่นมาพูดคุย แล้วก็วิเคราะห์ถกเถียงกันได้ครับ ซึ่งก็ถือว่ามีหลายๆประเด็นไปด้วยกันครับ แล้วก็หลายๆคู่ แต่วันนี้เองครับแอดมินขอมาพูดถึงคู่หลักๆครับ ที่ทำเอาแฟนมวยนั้นช็อกโลก ไม่ว่าจะเป็นคู่ของตะวันฉาย และก็คู่ของรถถังจิตเมืองนนท์ครับ นั่นก็คือทาเครุนั่นเองครับ ซึ่งก็ถือว่าทำเอาแฟนมวยนั้นช็อกไปทั่วโลกมากๆนะครับสำหรับคู่ของตะวันฉายกับโนริครับ และก็คู่ของรถถังจิตเมืองนนท์กับทางด้านทาเครุเซกาวะครับ เพราะหลายคนเองครับไม่คิดอย่างแน่นอนครับว่ามวยคู่นี้นั้นจะเป็นฝ่ายทางด้านโนรินั้นเป็นคนน็อกตะวันฉาย ส่วนมากมองไปทางที่ตะวันฉายมากกว่าครับ เรื่องของหลักเหลี่ยม เรื่องของความหลากหลายของอาวุธ และก็เรื่องของเชิงชนของเขาครับ เพราะว่าหลายส่วนนั้นประกอบกัน ดูแล้วดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์มากกว่าทางด้านโนอิริอย่างแน่นอนครับ แต่สุดท้ายท้ายที่สุดครับ ก็ถือว่าเซียนยูรูหมูอยู่ตึกครับสำหรับคู่นี้หักปากกาเซียนกลายไปทางด้านโนอิรินั้นเป็นฝ่ายจัดการ TKO ทางด้านตะวันฉายอยู่หมัดในยกที่ 3 ครับ และคู่ต่อมาครับสำหรับคู่ของทางด้านรถถังจิตรเมืองนนท์กับทางด้านทาเครุเซกาวะซึ่งเป็นคู่เอกในรายการครับสำหรับคู่นี้เองครับเป็นการจัดชกพิเศษครับ ถือว่าเป็น super fight ยกเป็น 5 ยกกันเลยครับสำหรับคู่นี้ซึ่งปกติแล้วจะชกเพียง 3 ยก แต่สำหรับคู่นี้ครับพิเศษหน่อยครับจะได้ดูความเดือดความมัน ความบ้าระห่ำของรถถังจิตรเมืองนนท์ครับ และก็ความอึดถึกทนความบ้าระห่ำของทางด้านทาเครุเซกาวะแต่สุดท้ายแล้วท้ายที่สุดครับสำหรับคู่นี้ก็ทำเอาแฟนมวยอึ้งทางด้านทาเครุนั้นโดนรถถังจิตเมืองนนท์น็อกด้วยหมัดซ้ายของเขาเข้าเต็มกระโดงคาง และก็ไม่ลุกขึ้นมาแบบทึ่งทั่วโลกครับก็ถือว่าสำหรับรูปเกมของทั้งสองคู่ครับก็ถือว่าทำเอาแฟนมวยหลายฝ่ายผิดหวังน่าดูครับ ซึ่งมันเบี่ยงประเด็นจากการคาดการไว้อย่างมากครับ แต่ทั้งนี้เองครับสำหรับประเด็นดราม่าที่เราจะพูดถึงในวันนี้นั้น ในเรื่องของความพ่ายแพ้ของทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็นตะวันฉายหรือทางด้านทาเครุเซกาวะซึ่งแอดมินเองครับก็พยายามจะประติดประต่อครับลองมารวบรวมข้อมูลดูว่ามันจะเกี่ยวกันไหมสำหรับประเด็นนี้ในเรื่องของความพ่ายแพ้ แต่หลายคนเองครับก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยแอดมินอย่าเอามาทำอย่างนั้น อย่าเอามาทำอย่างนี้ อย่าเอามาอ้างอย่างนี้อย่างนั้น ซึ่งตัวผมเองครับอยากจะบอกอย่างนี้ว่านี่คือกรณีศึกษาครับ เราวิจารณ์เขาไปมากพอแล้ว เราลองให้เขาวิพากษ์วิจารณ์ตัวเขาเอง หรือว่าให้คนในทีม หรือคนที่ฝึกซ้อมหรืออยู่กับเขานั้นออกมาพูดบ้างครับสำหรับเรื่องประเด็นของความพ่ายแพ้ มันมีเหตุและมันก็มีผล ซึ่งก็ถือว่าเอามาประกอบความพ่ายแพ้หรือความชนะในครั้งนี้ก็ได้ครับ สำหรับทางด้านตะวันฉายเองครับก็ได้มีโอกาสออกมาไลฟ์สดนะครับเพราะว่าอาจจะเปิดไปเห็นคอมเมนต์แฟนมวยครับซึ่งหลายฝ่ายเองครับเป็นห่วงตะวันฉายอย่างมากเลยครับแต่ครั้งนี้เองครับสำหรับตะวันฉายนั้นถึงแม้ว่าจะโดนน็อกแต่เรื่องจิตใจของเขานั้นมันเข้มแข็งจริงๆครับเขาบอกแฟนมวยเลยนะครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับเราจะไปเอาเข็มขัดกติกาคิกบ็อกซิ่งที่เขาตั้งมั่นตั้งใจครับสำหรับกติกานี้ซึ่งตะวันฉายเองก็กล่าวประมาณนี้ครับว่าเจ้าตัวนั้นตั้งใจมั่นใจแล้วครับว่าจะไปเอาเข็มขัดเส้นนี้มาให้ได้ครับแล้วก็ให้แฟนมวยนั้นสู้ไปพร้อมๆกันครับแต่ในส่วนประเด็นที่สำคัญครับทางด้านตะวันฉายเองก็อยากจะชี้แจงให้แฟนมวยหลายฝ่ายครับอยากให้เข้าใจหรือว่าอยากให้มีเหตุผลของตัวเองด้วยครับในส่วนของตะวันฉายครับชี้แจงแบบนี้เอาประมาณว่าธนตะวันฉายครับบอกว่าวันที่ชั่งน้ำหนักเสร็จครับตัวเองนั้นฟื้นร่างกายยังไม่เพียงพอครับซึ่งประเด็นนี้เองครับมันจะสอดคล้องกับคลิปหนึ่งครับที่พี่สมหวังมาทองครับถ่ายตอนที่ตะวันฉายนั้นทานข้าวครับซึ่งเราจะได้เห็นว่าทางด้านตะวันฉายนั้นกลืนข้าวยากมาก รู้สึกว่าไม่ค่อยฟิตนะครับดูจากการที่เขากลืนข้าวนะดูเศร้าๆดูหมองๆแต่ว่าสำหรับตัวแอดมินเองครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะสำหรับแอดมินจะมองสายตาครับว่าแววตาของแต่ละคนนั้นจะเป็นประมาณไหนแต่แอดมินมองครับว่าทางด้านตะวันฉายได้ชี้แจงเรื่องของการทานอาหารไม่ค่อยได้แล้วก็ร่างกายฟื้นไม่เพียงพอเนี่ยแอดมินก็มองว่ามันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเหตุผลประกอบในครั้งนี้ครับว่ามันมีเหตุผลอะไรในการที่โดนหมัดแล้วก็โดนหลายๆลูกแล้วรู้สึกว่าร่างกายมันไม่ฟื้นขึ้นมาอะไรประมาณนี้ครับซึ่งนี่ครับก็ธนตะวันฉายเองก็ได้ออกมาโชว์เป้าหมายหลักของเจ้าตัวครับไม่เปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนสำหรับแชมป์ในกติกาคิกบ็อกซิ่งแล้วก็ในเรื่องของเหตุผลครับในเรื่องของร่างกายของเจ้าตัวด้วยที่อาจจะทำให้แฟนมวยหลายฝ่ายผิดหวังอะไรประมาณนี้ครับอันนี้ในเรื่องของอาการทุกสิ่งทุกอย่างนะครับออกมาจากปากตะวันฉายเองจริงๆเลยนะซึ่งส่วนตัวของแอดมินเองครับมองประเด็นนี้ก็ถือว่ามีส่วนพอสมควรเลยครับทั้งสภาพภูมิอากาศด้วยแล้วก็เรื่องของร่างกายครับเพราะว่าดูแปลกๆไปแต่ว่าอันนี้เขาชนะก็คือชนะไปแล้วนะครับแอดมินก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับสำหรับทางด้านโนอิริเองก็ยินดีกับแชมป์เฉพาะกาลคนใหม่ด้วยแต่สำหรับตะวันฉายนั้นเราก็ให้กำลังใจกันต่อไปครับทีนี้ครับเรามาดูในส่วนประเด็นของรถถังจิตรเมืองนนท์ครับกับทางด้านทาเครุเซกาวะซึ่งโดนน็อกเพียงยกหนึ่งครับสำหรับทางด้านทาเครุโดนหมัดแล้วจมลุกขึ้นมาไม่ได้เลยครับสำหรับนักรบซามูไรคนนี้ที่ว่าอึดถึกทนครับสำหรับทาเครุโดนหมัดรถถังเข้าไป ลุกไม่ขึ้นเลยครับ หลังจากที่เกิดเหตุพ่ายแพ้กันขึ้นมาครับ ทางด้านโนอิริเองครับก็ได้เผยกับสื่อนะครับ ซึ่งเจ้าตัวทาเครุนั้นไม่ได้เป็นคนพูด แต่แอดมินครับอิงจากเพจที่น่าเชื่อถือนะครับสำหรับประเด็นนี้ผิดถูกแอดมินก็ขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับ ทางด้านโนอิริเองครับบอกว่าประมาณทางด้านทาเครุนั้นก่อนที่จะชกครับประมาณ 2 สัปดาห์ซี่โครงของเจ้าตัวครับน่าจะเป็นหน้าอกตรงนมฝั่งซ้ายนะครับซี่โครงเส้นที่เราเห็นมันซี่โครงหมูนะครับมันหักกระดูกมันหักเลยนะแอดมินก็ไม่กล้าบอกนะครับว่าหักกี่ท่อน แต่เขาบอกว่าคร่าวๆประมาณ 2 ท่อนด้วยกัน ซึ่งก่อนขึ้นชกครับหมอบอกว่าต้องพักถึง 7 สัปดาห์เลยเดียวอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลนะแต่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ออกมาพูดกันแล้วอะไรประมาณนี้ครับสำหรับโนอิริเอง บอกว่าทางด้านทาเครุนั้นก็ไม่น่าจะพอใจครับสำหรับที่เจ้าตัวออกมาแต่เจ้าตัวพร้อมแล้วครับที่จะพูดในเรื่องนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มีข้อเท็จจริงออกมาว่าเป็นเรื่องจริงครับก่อนขึ้นชกทางด้านทาเครุเซกาวะครับ2 สัปดาห์ กระดูกหน้าอกซ้ายกระดูกฝั่งซีกซ้ายหน้าอกเนี่ยฮะหัก 2 ท่อนท่านผู้ชมลองนึกดูนะครับว่าทาเครุนั้นทำไมถึงไม่ถอนชก ถ้าเกิดว่าประเด็นนี้กันจริงสำหรับเจ้าตัวเองครับไม่ว่าเจ้าตัวจะเป็นยังไงครับแอดมินมองว่าเจ้าตัวนั้นอยากเจอกับรถถังมานานมากๆแล้วครับถึงแม้เคยพลาดกันจนซุปเปอร์เล็กมาสวมแทนตอนนั้นได้ขึ้นชิงในกติกา kickboxing แล้วก็พ่ายแพ้ไปครับสำหรับไฟต์นี้ซูเปอร์ไฟต์ที่จัดขึ้นให้สำหรับทาเครุกับรถถังนั้นก็อาจจะเป็นอีกไฟต์หนึ่งของชีวิตของเขาเลยเหมือนกันครับและนี่ครับก็เป็นเหตุผลของทางด้านโนอิริที่เป็นข้อมูลครับที่บอกกับสื่อว่าทำไมถึงทาเครุนั้นถึงพลาดท่าแพ้น็อกเอาท์ให้กับทางด้านรถถังจิตรเมืองนนท์เพียงวูบเดียวครับก็ถือว่าจบไปนะครับสำหรับทางด้านตะวันฉายแล้วก็ทางด้านทาเครุเซกาวะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับถึงแม้ว่าเกมจะจบลงไปครับเราก็เพียงหยิบยื่นเหตุและก็ผลบางอย่างครับมาเป็นกรณีศึกษาในไฟต์ต่อไปของทุกคนครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ